โนเป็นของใคร
อืม
บ้างอันนี้ใช่ไหมอันนั้นก็คือมันฝ่ายการเมืองโดยตรงแน่นอนแต่เมื่อกี้อยากเรื่องพาดพิงพอดีมี
ครับ อืม อ่า
story นิดนึง
เอา
ตอนนี้โอเค
น้อยเรื่องคนนี้ไม่ใช่เรื่องคนนั้นน่ะ
มีจุดเชื่อมโยงเหรอฮะ
เอาคนนั้น
คนไหนคนไหน
เอาเรื่องคนนั้นเนี่ยที่ชื่อต่อศักดิ์นะ
อ่า
คือผมเนี่ย ตอนนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูเพราะอะไรคือเนี่ยดูเนี่ยคนนี้ชื่อนี้ใช่ไหมแล้วดูนะที่ผมเมมไว้ในโทรศัพท์ผมเนี่ย
ครับครับ ฮะ
ยศอะไร
สารวัตร
เนี่ย Lieutenant Colonel เพราะคือในโทรศัพท์ผมจะเป็นภาษาอังกฤษหมดชื่อ
อ่า อ๋อ
ครับ
และชื่อนี่ใช่ไหม
อ๋อโอเค
คือโทรศัพท์ผมมีนี่เครื่องแรกตั้งแต่เครือข่ายเขาเปิดผมไม่เคยเปลี่ยนเบอร์
ครับ
ครับ
อ่า
ผมเคยโทรไปหาเขา บอกโทษ เนี่ยเบอร์เขาเนี่ยนะ
อ่า
ใช่
ปัจจุบันใช้อยู่หรือเปล่าผมไม่ทราบแต่นี่ที่ผมเมมไว้ตั้งแต่ครั้งกระนู้นตอนที่เขาพันตำรวจโท
ครับ
ครับ
เฮ้ยคุณลองต่อ
อ่า
ผมก็ลองต่อเหมือนกันแต่ผมลองต่อสันธนะ
เอาชื่อเหมือนกัน อ่า
นะแล้ว กองปราบเหมือนกันเพราะ แหมผู้ที่เขา คุ้นเคยเขาบอกว่าเขาโทรมารายงานแจ้งผมว่า ลองต่อกองปราบครับ
ครับ
ผมได้จัดการให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ตามที่ <laughs> ท่าน สั่งให้คนของท่านมารับ
อืม
ผมบอกผมรับอะไร
อ่า
<laughs> ผมสั่งอะไรใช่ไหม
ครับ
นั่นก็เลย
อ่า
ผมขณะนั้นน่ะมันยังไม่มีใครรู้จักเขาใช่ไหมผมก็เลยบอกไอ้มันอะไรผมก็ถึงหาเบอร์นี้ใช่ไหมไหนคุณจะลองต่อไหนแล้วผมก็โทรหาเขาไง
อ๋อ ครับ
ครับ
อ่า
ผมบอกคุณนะคุณช่วยเวลาคุณคุยเคลียร์ให้มันชัดๆลองต่อเนี่ยคุณช่วยนี่
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะเสียไปด้วย
บอกว่าลองต่อศักดิ์คุณแล้วกองปราบผมลองต่อกองปราบแต่ผมสันธนะ
เหมือนกันอีก อ
อ่า
นะ
๋อคือ
เอาของคุณไปไม่ต้องบอกว่าของผมแล้วผมบอกมาผมก็เลยไม่ทราบมันมาจากไหนมันเรื่องอะไร
อันนี้คือกลัวคนจะเข้าใจผิด
ใช่และ
เพราะว่าชื่อเหมือนกัน
ใช่
อ่า
อ๋อ
ก็ไม่รู้เขาสั่งให้ไปทำอะไรนะ
ครับ
แต่ คนที่เขาแจ้งมาเขาบอกรับไปเรียบร้อยส่งให้แล้ว
เออ เหรอ
นี่คือตั้งแต่ตอนนั้นนั่นพันตำรวจโทแต่ตอนเป็นพลตำรวจเอกผมไม่ทราบนะ
สัก กี่สิบ อ๋อ
นิสัยจะเปลี่ยนหรือเปล่า
อันนี้